ขนมปังไส้เปียกปูนซอสกะทิ การทำตัวขนมปัง นำนมสดที่อุณหภูมิห้องน้ำตาลทรายแล้วก็ยีสต์คนให้เข้ากันพักไว้ก่อน นำแป้งขนมปังแป้งเค้กน้ำตาลทรายคนให้เข้ากันทำหลุมตรงกลางไว้ใส่ไข่ไก่ กลิ่นวานิลา นมผสมยีสต์ คนให้เข้ากัน รวบแป้งให้เป็นก้อนเดียวกัน แผ่ออกเล็กน้อยใส่เนย นวดแป้ง ยี่สิบ นาที หลังนวดแป้งจะเนียนประมาณนี้นะคะ เราก็สามารถขึงเป็นฟิล์มบางๆได้ประมาณนี้ แบ่งแป้งออกเป็น สิบหก ก้อน รวบคลึงให้กลม ป้าใช้ถาดเบอร์นี้นะคะ เรียงแป้งใส่ถาด คลุมแป้งพักทิ้งไว้จนกระทั่งขึ้นฟูเป็นสองเท่านำเข้าอบ หลังอบรีบทานมสดลงบนขนมปังทันทีในขณะที่ขนมปังยังร้อนๆอยู่ พักจนเย็นสนิทเจาะรู ถัดมามาดูการทำไส้ ใช้แป้งข้าวเจ้า แป้งมัน น้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บ บี้บี้คนๆให้พอเข้ากัน ค่อยๆใส่น้ำปูนใสลงไปนวด นำไปกรอง ใส่น้ำใบเตย นำขึ้นตั้งไฟกลาง คนจนกระทั่งเริ่มมีส่วนผสมจับตัวเป็นก้อนที่ก้นหม้อ หรี่แก๊สเป็นไฟอ่อน กวนต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งส่วนผสมข้นใสแล้วก็เดือดเบาๆ เทใส่ภาชนะอีกหนึ่งใบ คนเป็นระยะระยะจนกระทั่งหายร้อนใส่ถุงบีบพักไว้ก่อน การทำซอสกะทิใส่ทุกอย่างในสูตรที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ลงไปในหม้อ คนจนกระทั่งแป้งละลายหมด จากนั้นนำขึ้นตั้งไฟอ่อน คนตลอดเวลาจนกระทั่งส่วนผสมข้นเดือดเบาๆ เทใส่ชามหรือภาชนะอีกหนึ่งใบ แปะถุงแกงหรือแรปพลาสติกที่ด้านบน พักทิ้งไว้จนกระทั่งเย็นสนิท บีบเปียกปูนใส่เป็นไส้ขนมปัง นำซอสกะทิราดลงไปด้านบน โรยงาขาวคั่วตกแต่งด้วยใบเตยเสร็จแล้วค่ะ